สวัสดีครับทุกคนผมก๊อทวัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่เพชรมณีกาญจน์ บีช รีสอร์ทนะครับไทรโยคกาญจนบุรีนะครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วมีสถานที่เที่ยวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับไป
Okay, let's go.
แล้วตอนนี้เราก็ได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปที่ห้องพักกันครับสถานที่ที่นี่นะครับทุกคนกว้างขวางมากเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ห้องพักครับอุ้ย อุ้ยเขามี บริการจักรยานด้วยเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปที่ห้องพักกันดีกว่า จักรยานสีแดงเลยนี่ เรามันเด็กบ้านนอกอยู่แล้วเราต้องปั่นจักรยานไป ถึงแล้วทุกคนนี่ห้องพักเรา เดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องพักกันครับว่าเป็นยังไงแล้วเขามีบริการอะไรบ้างนะในห้องพักดูกันครับ สวยงามตามท้องเรื่องทุกคน ห้องพักวันนี้ของเรา ก็ด้านในห้องนะฮะนี่ครับ ก็จะมีผ้าขนหนู ตู้เย็นนะก็มีตู้เย็นไว้บริการให้มีน้ำดื่มนะที่นี่แล้วก็ในห้องน้ำเหรอโอ้ คนกว้างกว้างจริงกว้างจริงนี่แบบน้ำว้าว โอ้แจ๋ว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  ต้องบอกว่าห้องพักที่นี่เขากว้างขวางนะทุกคนเนาะ อันนี้ที่เราจองมานะคือเป็นเตียงคู่นะฮะ ก็นี่นอนได้แล้วก็มีเตียงเสริมด้วยเนาะเป็นโซฟาแบบนี้นะฮะแล้วห้องนี้ห้องอะไรเอ่ยอุ้ย ห้องแต่งตัว อ่าก็เป็นในโซนของบล็อกนี้นะมินิมินินะก็สำหรับเราผู้ชายเนี่ยเราก็ไม่ค่อยแบบ ซีเรียสในเรื่องนี้นะแต่ถ้าเป็นมีแฟนมีเพื่อนผู้หญิงอะไรมาด้วยเนี่ยอ่าห้องนี้คือเรายกมุมนี้ให้เขาเลยทุกคนอ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องพักนะทุกคนก็ กว้างขวางดีครับ เดี๋ยวเรานะครับก็ ขอพักกันแป๊บนึงแล้วสี่โมงเย็นนะทุกคนไปเจอกันกิจกรรมแพเปียกของที่นี่เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยแพเปียกแม่น้ำแควแล้วนอกจากห้องพักที่เรานอนนะครับทุกคนทางรีสอร์ทนะครับก็จะมีเป็นโซนแบบบังกะโลแบบนี้ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับทุกคนก็สามารถสอบถามได้ที่เพจของเพชรมณีกาญจน์รีสอร์ทนะครับทุกคน ก็มีหลากหลายมุมครับมุมเนี้ยครับจะเป็นลานหญ้าเลยก็จะเห็นโซนของแม่น้ำแควนะฮะตัวนี้ เห็นแม่น้ำนะครับ และที่นี่นะครับทุกคนเขาก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่คลองให้เราเล่นนะฮะเขามีบริการสระว่ายน้ำ ตรงโซนนี้ให้ด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับเรายังไม่ได้เล่นสระว่ายน้ำนะเราจะไปเล่นแพเปียกกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับผมจะรีวิวสระว่ายน้ำให้ทุกคนได้รับชมกันครับ ก็ได้เวลาแล้วครับทุกคน สี่โมงเย็นครับไปเล่นแพเปียกครับลุย พร้อมแล้วครับทุกคน ใส่ชูชีพก่อนเล่นน้ำทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับที่นี่ครับพร้อมแล้วเราไปลุยแพเปียกกัน
แล้วบอกว่าสนุกทำไมรีบขึ้นจังเลย
แพเปียกจะมันได้นะทุกคน
อ่านะครับ
ก็จะต้องมีดีเจด้วย
อาดีเจนะครับออร่านะครับมีความสุขแน่นอนนะครับมา
ขอมันๆเลยนะพี่
อ่าจัดไปครับ
เดี๋ยวเราล่องไปถึงตรงไหนครับ
เดี๋ยวกลับไปที่เดิมนะครับรอบที่สองรอบที่สองครับรอบที่สอง
เออ ไปสนุกกันทุกคน
นะครับสนุกสนานมาก
Let's go
อ่า
จมแพ้จมโอ้โหแบบนี้ยังไม่ทันได้ออกตัวไปไหนทุกคน สนุกแน่ สนุกแน่
แจ็ครถอยู่ไหนอะ
ฮะ แจ็ครถไม่อยู่มีแต่ก๊อตจิวัยรุ่นบ้านแพ้ว เออ
วัยรุ่นบ้านแพ้วทำแพจม
ฮะไปรู้ว่าแพ้วลงแพทีหนึ่งจมเลย ยังไม่ทันไปไหนเลย
แพบ้านแพ้วไม่ดีเหรอ
ฮะ
แพบ้านแพ้วไม่สนุกเหรอ
ปกติเราเล่นแบบแพซิ่งนะวันนี้เรามาเป็นแบบ ชิลๆบ้าง ก็สนุกสนุกครับทุกคนเป็นแพเปียกแนวแบบชิลๆนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้นไปอาบน้ำที่ห้องพักครับแล้วก็ กินข้าวเย็นต่อคืนนี้เราพักผ่อนที่นี่หนึ่งคืนครับทุกคน มื้อเย็นวันนี้นะครับเราก็สั่งอาหารพื้นเมืองของอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะทุกคนก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็น signature ของทางที่นี่เลยเป็นแกงส้มผักรวมนี่ฮะเขาจะแบบ เป็นใส่แบบมะเขือแบบนี้นะน่ากินมากเลยทุกคนแล้วก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบเป็นฟักนะ อ่าโอ้โหดูเนื้อปลาสิ อันนี้นั่นเนื้อปลาคังนะครับเป็นเนื้อปลาคังนะครับโหน่ากินมากเลยแล้วก็อันนี้เลยครับต้มข่าไก่แล้วก็เมนูแนะนำมาทางนี้เลยครับเป็นปลาทับทิม ทอดราดน้ำปลาโอ้โห น่ากินจริงน่ากินจริงแล้วก็อาหารจะประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ถ้าใครอยากสั่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยทางรีสอร์ทเขาก็จะมีเป็นเมนูแบบนี้เลยครับเพชรมณีกาญนะครับเขาจะมีรายการอาหารทั้งผัด ทอดต้มแล้วก็อาหารจานเดียวอาหารทานเล่นเครื่องดื่มก็มีให้บริการนะครับแล้วก็รายการเพิ่มเติมก็เป็นพวกไข่เจียวผลไม้ตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนี่ครับเมนูเขามีหลากหลายเลยทุกคน มาเลือกได้ครับก็เดี๋ยววันนี้เราทานข้าวเย็นกันครับ ก็ยามเช้าครับทุกคนเรามาเล่นสระว่ายน้ำครับต้องบอกว่าที่นี่เขาก็มีบริการสระว่ายน้ำด้วยนะครับดูดิ อากาศดีมากแดดนี่เข้าตรงนี้แบบโอ้ดีเวอร์ทุกคนแนะนำเลยครับที่เพชรมณีกาญจน์บีชรีสอร์ท สระนี่คือไม่ลึกมากนะ เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดี <laughs> เหมือนมาแบบครอบครัวยกกวนยกแก๊งพาแฟนมาก็ตอนเช้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะ มาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำได้ทางรีสอร์ทเขามีบริการมาให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็เล่นเล่นได้ตลอดด้วย
ว่าได้เต็มที่เลย โอ้โหเพลิน
ฟรีสไตล์
เพลินเพลินเพลิน
จะ นั่งทั้งคืนก็ได้แช่ให้ตัวเปื่อยไปเลย
ใช่ มื้อเช้าของเราวันนี้นะครับก็เป็น American breakfast นะครับนี่ครับเราจัดมาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับที่ทางรีสอร์ทนะครับ จัดไว้ให้ต้องบอกว่ามื้อเช้าของที่เนี่ยครับเขาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ ตักได้ไม่อั้นเลยนะครับ เขาก็จะมีคูปองนะครับ ให้คนละหนึ่งใบนะฮะเพื่อมาทานอาหารเช้านะครับ วันนี้เราก็แบบเหมือนเบาๆนะ แต่น่าจะไม่เบา <laughs> ก็ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะทุกคนตอนเช้าเราต้องเติมพลังเต็มที่ครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์วัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ด้วยนะครับ อี พี หน้านะครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ไปทำคอนเทนต์อะไร ติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจวัยรุ่นบ้านแพ้วของเรา แล้วก็ TikTok ของเรา และอย่าลืมนะครับ เข้าไปกด Subscribe ที่ YouTube วัยรุ่นบ้านแพ้ว Official ของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก๊อตวัยรุ่นแพ้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ